หวัดดีจ้า พ่อแม่น้อง วันนี้เราก็มาทานไส้กรอกเนาะพ่อน้อง ที่เราทำร้อนๆเนาะพ่อน้อง เด้อพ่อแม่น้อง เราจะบอกสูตรด้วยเด้อพ่อแม่น้อง การทำไส้กรอกไม่ยากเด้อพ่อแม่น้อง อ่า แล้วเราก็มีพริก ที่เราเก็บมาจาก สวนเราเนาะพ่อน้อง ไม่มากไม่มายเนาะพี่น้อง กินร้อนๆทำสดๆใหม่ๆเนาะพี่น้อง ทำไส้กรอกนี่ก็บ่ยากเด้อจ้ะพี่น้อง มีหมูบด แล้วก็ซื้อกระบอกเนาะ ไม่แพงเนาะกระบอกก็ อันละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะเอามายัดเนาะพี่น้อง แล้วก็ไส้เทียมหรือไส้แท้ก็ได้เด้อพ่อพี่น้อง เอามาทำเนาะพี่น้องไส้กรอกนี่ ก็คือหมูก็คือครึ่งกิโลเนาะพี่น้อง แล้วก็ เราใส่ ก็คือ เด้อพี่น้อง เฮาก็สิใส่ ตะไคร้พร้อมเด้อพ่อพี่น้อง ตะไคร้สูตรเฮานี่ใส่ตะไคร้นิดนึงเด้อพี่น้องมันสิหอมหอมย่างนะพ่อพี่น้อง แซ่บนิดนึงพ่อพี่น้อง กระเทียมทำไม่ยากพ่อน้อง หมู แซ่บพ่อแม่น้อง ออเดอร์เพียบพ่อแม่น้อง แต่คนทำทำบ่ทันเด้อพ่อน้อง ขอโทษขออภัย <laughs> อืมทานกับพริกได้นะ อืมแซ่บพี่น้อง ฟินฟิน ไม่ทำบางอย่างพี่น้อง หมูบด แซ่บ ฟินฟินพ่อแม่พี่น้องมากะ ใส่หมูบด บางคนกะ ใส่หนังพร้อมเด้อแซ่บพ่อแม่น้อง กะ บางคนกะใส่วุ้นเส้นแซ่ก็ได้เด้อพ่อแม่น้อง ตอนนี้อากาศก็ร้อนมันก็สิเปรี้ยวเร็วพ่อแม่น้อง อยากฟินๆ ทำไม่ยากพ่อแม่น้องทำง่ายๆ ผักที่เราทำเองก็ง่ายๆพ่อแม่น้อง สร้างอาชีพได้เลยพี่น้องเด้อ สามารถเฮ็ด ทำขายได้เนาะพี่น้องใส่วุ้นเส้นเนาะพี่น้อง ใส่ อย่างละครึ่งโลเนาะพี่น้อง อ่า ก็พอที่จะให้ทำให้เรามีรายได้เนาะพี่น้อง ทำไส้กรอก อืมได้พอเนาะ เนาะ เราใส่แต่หมูด้วยพี่น้อง เปรี้ยวนิดนึงให้ตอน ประมาณ ช่วงเช้าเนาะพี่น้อง ตากไว้แป๊บเดียวก็ เปรี้ยวแล้วเอาไปให้ลูกค้าเนาะพี่น้อง อืม สร้างอาชีพได้ เป็นงาน เสริมได้พี่น้อง ให้ไส้กรอกไม่ยากพี่น้อง มีตะไคร้ เกลือนิดหน่อยเนาะพี่น้องแล้วก็ กระเทียมเนาะพี่น้องคั่นคลุกเข้าใส่กันเนาะพี่น้อง ทิ้งไว้ จากสิบห้านาที แล้วก็เราก็เอามายัดเนาะพี่น้อง สร้างอาชีพได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้ อะไรก็แพง เราทำแล้วก็ ทำเองก็ได้กำไรเนาะพี่น้อง อืม อาชีพเพิ่มก็ขาดขึ้นเยอะพี่น้อง โหเขาเฮ็ดเองได้ มันก็ สิได้กำไรพี่น้อง อืม ของเราทำเองนะพี่น้อง ของเราทำเอง มีแต่หมูพี่น้อง อันนี้ บ่มีวุ้นเส้นพ่อพี่น้อง วุ้นเส้นนี่ลูกค้าเอาไปหมดพ่อพี่น้อง หมู เราทำกินเองเนาะพี่น้อง ทำขายสร้างอาชีพได้เนาะพี่น้อง มีรายได้ด้วยพี่น้อง ทำเอง ขายเองฮะ มีออเดอร์เนาะ สามารถทุกคนสามารถเฮ็ดได้ สร้างอาชีพได้ มีออเดอร์ได้พี่น้อง ทำไม่ยาก เป็นรายได้ที่แบบว่าโอเคมากทำไส้กรอก ทำมาหลายอย่างแล้ว ไส้กรอกนี่แหละก็คือ ทำให้มีรายได้ ได้ในแต่ละวันเนาะพ่อน้อง ทำไส้กรอก เพราะว่า ต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากเนาะพี่น้องลองทำดูเนาะพี่น้อง ลองทำดูแล้วเอาไปขายดูเนาะพี่น้อง สำหรับคนที่แบบว่า หาอาชีพเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ไส้กรอกก็ เป็นอาชีพที่โอเคมาก คือต้นทุนก็ไม่สูงมาก คนทุกคนก็สามารถทำขายได้นะพี่น้องเพื่อนๆก็สามารถทำขายได้เพื่อนพี่น้อง อ่ะ คือแซ่บ น้องก็มีออเดอร์ทุกวันเลยเนาะ เฮ็ดสร้างอาชีพได้เนาะพี่น้อง ทำเอง มีแต่หมูเด้อพี่น้อง มีแต่หมูจ้ะ สวยๆเลยจ้ะ บรรยากาศก็ฟินๆพ่อแม่พี่น้อง เหมือนฝนจะตกนะพี่น้อง อร่อยพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้อง แบบฟินๆนะเฮ็ด อันนี้เฮ็ดใส่ข้าวแล้วก็ใส่ตะไคร้นิดนึงจ้ะ กะกระเทียมน้องพี่น้อง คือต้นทุนเราสามารถหาได้เนาะพี่น้อง วัตถุก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ สามารถเป็นเจ้าของ ลองทำดูเนาะ สามารถเป็นอาชีพเสริมของแต่ละคนได้เนาะ ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟัง บางคนกะเฮ็ดหยังที่มันต้นทุนไม่สูงเนาะพี่น้อง อันนี้สามารถขายได้เนาะพี่น้อง ถ้าไปซื้อก็คือก็ไม่ค่อยมีกำไรเนาะตอนนี้ของทุกอย่างแพงเนาะพี่น้อง ถ้าเราทำเองขายเองก็คือได้กำไรพ่อแม่น้อง อืม อร่อยพี่น้อง ไม่ยาก อร่อยแล้วแบบฟินๆเลยพี่น้อง อยากได้สูตรกะคลิปมาเด้อน้อง ฝากติดตามกดติดตามให้น้องด้วยเด้อจ้า คอมเมนต์มาได้จ้ะ ถ้าอยากได้ สร้างอาชีพได้ราคาไม่ คือสามารถคนทุกคนสามารถทำได้เนาะพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดได้และมีรายได้นะไปซื้อเพิ่มมันแพงของ ไม่สามารถเอาเงินมาขายได้แล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พูดผิดสิ่งใดพูดไปกะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า